หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
กลับมาในช่วงของการมีส่วนร่วมกับระบบหลักประกันสุขภาพนะคะยังอยู่กับคุณกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงค่ะจะพาคุณผู้ฟังไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพมาตรฐานและบริการสาธารณสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการพยาบาลและการผดุงครรภ์โดยพูดคุยกันกับผู้แทนการประกอบวิชาชีพด้านการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะอาจารย์กรรณิกาปัญญาอมรวัฒน์ค่ะซึ่งพร้อมที่จะพูดคุยกันกับคุณผู้ฟังอาจารย์กรรณิกาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
จ้ะ
ก็อย่างว่าเนาะสปสชที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่เรา
ค่ะ
ค่ะ
คุยกันกับหลายๆท่านก็บอกว่าโอ้ยเรื่องของการคลอดการฝากท้องฝากครรภ์นี่แหละจะถูกร้องเรียนหรือว่าจะใช้การเยียวยาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยากจะให้อาจารย์กรรณิกาเล่าถึงบทบาทของคณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำทำอะไรบ้างคะ
ก็ ถ้าในฐานะตัวแทนผู้ประกอบวิชาชีพการผดุงครรภ์เนี่ยค่ะมองว่า บทบาทคณะกรรมการควบคุมคุณภาพเนี่ยมีหน้าที่ในการผลักดันนโยบายเรื่องของการพัฒนาระบบบริการให้ประชาชนได้รับบริการที่มีคุณภาพมาตรฐาน
ค่ะ
โดยกระบวนการและกลไกในการเข้ามามีส่วนในการผลักดัน ระบบบริการที่มีคุณภาพเนี่ยก็มองว่าตัวหนึ่งของกลไกก็คือการกำหนดองค์ประกอบของคณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานเนี่ยที่มาจากหลากหลายโดยเฉพาะในส่วนของผู้แทนผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นถ้าได้เข้าไปสู่ในกรรมการควบคุมคุณภาพก็มีโอกาสในการเสนอ policy เนาะตรงนี้อันที่สองก็คิดว่าในในบทบาทของคณะกรรมการควบคุมคุณภาพมาตรฐานเนี่ยก็มีส่วนในการเสนอเรื่องงบประมาณรายการงบประมาณรวมทั้ง
ค่ะ
ประเภทของงบประมาณที่จะช่วยให้เกิดการให้บริการที่มีคุณภาพมากขึ้น รวมถึงการกำหนดแรงจูงใจให้หน่วยบริการในการพัฒนาบริการของตัวเองผ่านตัวชี้วัดแล้วก็ ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพก็มีการ ทำตัวชี้วัดและก็เหมือนมีแรงจูงใจให้หน่วยบริการที่พัฒนาได้ไม่ว่าจะเป็นรูปตัวเงินหรือไม่ตัวเงินนะคะอันนี้คิดว่าตัวหนึ่งที่เป็นบทบาทของคณะกรรมการควบคุมคุณภาพกับอีกอันหนึ่งก็คืออันที่สองก็คือเรื่องของ
ค่ะ อืม
การพัฒนาการเข้าถึงสิทธิ์ที่เป็นไปตามกฎหมายที่มีกฎหมายกำหนดโดยเฉพาะ เอ่อเป็นคณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุขเนี่ย ก็จะมีหน้าที่ในการกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ที่จะให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการโดยเฉพาะกรณีประชาชนที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการก็มีการพัฒนาระบบเรื่องรับเรื่องร้องเรียนหรือการแก้ปัญหาตามมาตราเจ็ดมาตราห้าเจ็ดห้าเก้า
ค่ะ
การช่วยเหลือเบื้องต้น ตามมาตราสี่หนึ่ง หรือการพัฒนาการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการเนี่ยมาช่วยกันในการขับเคลื่อนโดยการรับฟังความคิดเห็น
ค่ะ
หรือการที่คณะกรรมการควบคุมเนี่ยมีโอกาสได้ลงไปเยี่ยมเยียนหน่วยบริการและให้รับฟังความเห็นจากพื้นที่และให้ข้อเสนอแนะในระดับพื้นที่คิดว่าตรงนี้ก็เป็นบทบาทของคณะกรรมการควบคุมคุณภาพในฐานะพยาบาลถ้าได้ลงไปในพื้นที่ก็จะเห็นขีดจำกัดหรือข้อจำกัดของทรัพยากรในพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะผลักดันในเรื่องของบริการได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะนะคะ
อยากจะให้ขยายความมาตรา ห้าสิบเจ็ด กับ ห้าสิบเก้า นิดหนึ่งได้ไหมคะว่าสองมาตรานี้จะ ช่วยเหลือหรือว่าดูแลให้เข้าถึงบริการได้ยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะก็คือหมายถึงว่ามาตราห้าเจ็ดห้าเก้าเนี่ยกรณีที่ประชาชนอาจจะมี ส่วนหนึ่งที่ไปใช้บริการแล้ว เกิดไม่ได้รับบริการตามมาตรฐานอาจจะ ก็มันมีทั้งสองส่วนส่วนหนึ่งคือไม่ได้รับบริการจริงๆตามเกณฑ์มาตรฐานเช่นถูกเรียกเก็บค่าบริการหรือไปรับบริการแล้วหน่วยบริการนั้นให้บริการการวินิจฉัยไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานอย่างเงี้ยเขาก็สามารถร้องเรียนได้แต่อีกส่วนหนึ่งหลายๆส่วนเราก็พบว่าตรงนี้มันก็มีประเด็นทั้งกรณีที่มีความเข้าใจไม่ตรงกันโดยเฉพาะการใช้สิทธิ์ แล้วก็มีการใช้สิทธิ์ฉุกเฉินหรือการใช้สิทธิ์ข้ามเขตตัวนี้กลไกตัวนี้ ถ้าหน่วยที่เราพัฒนาขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นศูนย์หลักประกันสุขภาพในหน่วยบริการศูนย์รับเรื่องร้องเรียนภาคประชาชนที่เราเรียกว่าห้าสิบวงเล็บห้าพวกนี้นะคะถ้าทำงานได้ดีก็อาจจะให้ข้อมูลที่ประชาชนมีความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของการพัฒนาศูนย์หลักประกันซึ่งเป็นหน่วยบริการเป็นคนทำเองเนี่ยก็จะได้ฟังความเห็นของประชาชนนำมาสู่การพัฒนาบริการที่ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
ยกตัวอย่างถ้าเป็นรูปธรรมไหมคะอาจารย์กรรณิกาอย่างเช่นดิฉันเนี่ยห้าสิบปีแล้วตั้งครรภ์
ค่ะ อ่า ค่ะ
อยากจะไปฝากครรภ์ที่รพสตหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่ว่าโอ้โหตั้งครรภ์อายุแก่ขนาดเนี้ย
อืมอาจจะเป็นกรณีพิเศษไหม
ยังไงก็ต้องเจาะน้ำคร่ำ
ค่ะ อืม
อัลตราซาวด์ไหมคะอาจารย์แต่ว่ารพสตมันไม่มีอ่ะ
ค่ะ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
อ๋อ
ใช่
เออนะ
อย่างนี้อย่างนี้
ใช่
คะอย่างเงี้ย
ยังไงคะผู้ป่วยจะต้องทำยังไงคะกรณีที่บริการทางการแพทย์ไม่ได้ครอบคลุมค่ะ
ค่ะ คือกรณีอย่างเงี้ยสมมติถ้าคนไข้ต้องการไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็คิดว่าตัวเองต้องเจาะน้ำคร่ำต้องตรวจ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเรา ถ้าประชาชนเข้าใจในขีดจำกัดของรพสตซึ่งปัจจุบันตรงเนี้ยยังไม่ ต้องต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนของระบบหลักประกันสุขภาพส่วนหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ที่ยังไม่ได้นำเสนอข้อมูลเชิงประจักษ์ให้กับประชาชนเรื่องของขีดความสามารถของหน่วยบริการถูกไหมคะ
ค่ะ
ถ้าประชาชนมีความเข้าใจว่าอ๋อหน่วยบริการรพสตเนี่ยสามารถให้บริการในการฝากครรภ์ได้แต่ไม่สามารถเจาะน้ำคร่ำได้แต่ขณะเดียวกันถ้าคนไข้คนนั้นเนี่ยมีความจำเป็นต้องเจาะน้ำคร่ำจริงๆรพสตเองเจ้าหน้าที่เองก็ควรจะต้องได้รับการส่งเสริมความเข้าใจว่าถ้าประชาชนระดับไหนบ้างที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพขณะตั้งครรภ์ต้องส่งต่อเพื่อไปให้แพทย์สูติแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญในการดูและประเมินว่าต้องตรวจน้ำคร่ำไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นกระบวนการในเรื่องของการส่งต่อแต่ตอนนี้ถ้าเกิดคนไข้ไปใช้แล้วแล้วก็รพสตเองไม่ได้ส่งแต่มีความจำเป็นจริงๆเขาก็สามารถที่จะร้องเรียนและและผลของการร้องเรียนเนี่ย ถ้ามีการสะท้อนมายังหน่วยบริการหน่วยบริการจะได้นำมาสู่กระบวนการทบทวนความเสี่ยงของตัวเองอ่ะพี่มองว่าอย่างนั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือคือบางทีชาวบ้านก็ไม่รู้ไงคุณกนกวรรณว่าโอ้โห
อืมชาวบ้านก็ไม่รู้ ค่ะ
ท้องตอนห้าสิบปีนี่มันเสี่ยงแล้วนะที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทารกในครรภ์แค่แค่ประมาณสามสิบห้าเขาก็ตรวจแล้วนะคะปกติใช่ไหมคะอาจารย์กัน
ค่ะ
จริงๆการการวินิจฉัยว่าคนไข้ประเภทไหนควรจะเจาะน้ำคร่ำเนี่ยการเจาะน้ำคร่ำมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ค่ะ
การเจาะน้ำคร่ำเองก็มีข้อเสียที่เป็นผลต่อผู้ป่วยด้วยเหมือนกันซึ่งอาจจะนำไปสู่การติดเชื้อจากการเจาะก็ได้
ค่ะ
อืม
หรือทำให้เกิดภาวะกระทบกระเทือนก็ได้จริงๆแล้วการเจาะหรือไม่เจาะเนี่ย
ค่ะ
โดยมาตรฐานควรเป็นการวินิจฉัยโดยแพทย์ซึ่งถ้าคนไข้ที่จะเจาะน้ำคร่ำเนี่ยก็มักจะเจาะในกลุ่มที่มีปัญหาความเสี่ยงที่มีความผิดปกติ แล้วการเจาะนั้นเนี่ยจะส่งผลดีต่อเด็กซึ่งทางสูติแพทย์ก็จะเป็นคนที่จะวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งตรงนี้คิดว่าถ้าผู้ป่วยมีความกังวลหรือมีความต้องการจะเจาะจริงๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เรามองว่าอย่างนี้ค่ะประชาชนสามารถที่จะไปพบสูติแพทย์ถ้าสูติแพทย์คนแรกที่คิดว่าตัวเองไปพบแล้วแล้วไม่เจาะให้
อืม
ก็สามารถใช้ second opinion ได้อยู่แล้วโดยกฎหมาย
ค่ะ
ค่ะ
พี่มองว่างั้นนะคะแล้วก็คนไข้ที่เอ่ออายุครรภ์สูงเนี่ยการเจาะหรือไม่เจาะผลลัพธ์ที่มันการแก้ไขปัญหาต่อเด็กในครรภ์เนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ปัจจัยความเสี่ยงที่พูดอาจจะเป็นทั้งเรื่องอายุก็ได้
ค่ะ
โรคประจำตัวก็ได้ ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือจริงๆมันมีองค์ประกอบหลายอย่างในการ
ค่ะ
วินิจฉัยว่าควรจะเจาะหรือไม่เจาะ
ค่ะ นะคะ เพื่อที่จะตรวจดูความเสี่ยงคัดกรองความปลอดภัยของคุณแม่กับคุณลูกที่อยู่ในครรภ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
นะคะ ก็ในส่วนของเอ่อคณะกรรมการนะคะ ที่อาจารย์ที่อาจารย์ดูแลอยู่เนี่ยนะคะ ตอนนี้เรามีเป้าหมายในการขับเคลื่อนเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องคุณภาพการให้บริการด้านไหนบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะคิดว่าปัจจุบันเราก็แบ่งยุทธศาสตร์ของกรรมการควบคุมคุณภาพออกเป็นสี่ยุทธศาสตร์
ค่ะ
ยุทธศาสตร์แรกคือยุทธศาสตร์เรื่องการพัฒนาให้หน่วยบริการเนี่ยมีคุณภาพและมาตรฐานผ่านกระบวนการการประเมินการขึ้นทะเบียนและก็การรับฟังความคิดเห็นและการเยี่ยมเยือนเนาะ
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่สองคือเรื่องยุทธศาสตร์เรื่องการให้ข้อมูลและการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนซึ่งตรงนี้สปสช.ก็ทำอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ครอบคลุมบางประเด็นอยู่นะคะ
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่สามคือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามผลักดันเรื่องของศูนย์หลักประกันสุขภาพในหน่วยบริการเรื่องศูนย์ ศูนย์ประสานงานภาคประชาชนศูนย์รับเรื่องร้องเรียนภาคประชาชนและเครือข่ายเก้าด้านเนี่ยเอามาทำงานร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนยุทธศาสตร์ที่สี่คือยุทธศาสตร์เรื่องการพัฒนาความเป็นการพิจารณามาตราสี่หนึ่งให้ได้มาตรฐานและการเจรจาไกล่เกลี่ยลดข้อร้องเรียนและการฟ้องร้องตัวนี้ก็จะไปเน้นในเรื่องของการพัฒนาตัวอนุกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานระดับเขตแล้วก็ตัวคณะกรรมการมาตราสี่หนึ่งในแต่ละจังหวัดให้มี การกระบวนการในการพิจารณาให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย และก็การพิจารณาเป็นไปตามความใกล้เคียงหรือมีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดอะค่ะ
ค่ะ
ก็มีการทำเกณฑ์การพิจารณาออกมา มีการถอดบทเรียนจากกรณีตัวอย่าง และสะท้อนไปให้กรรมการได้เอามาร่วมกัน แล้วก็มีการ จัดสัมมนาทุกปี
ค่ะ โอ้ทั้งสี่เป้าหมายดูจะเป็นเรื่องที่เป็นหัวใจหลักของการให้บริการทั้งนั้นเลยนะคะอาจารย์คะทีนี้ สี่ประเด็นสี่ยุทธศาสตร์ที่อาจารย์พูดถึงดูเหมือนว่าจะเป็นหัวใจหลักของการให้บริการด้านสาธารณสุขทั้งนั้นเลยนะคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ ทั้งสี่ด้านแหละค่ะก็มีมีความจำเป็นทั้งสี่ด้าน
ทีนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาให้หน่วยบริการได้มาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
หรือการพัฒนาข้อมูลที่ประชาชนสามารถเข้าถึงหรือผู้ให้บริการสามารถเข้าถึง หรือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างเงี้ยพี่ว่าก็
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการทำงานที่ได้มาตรฐานเดียวกันในทุกชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำคัญสำคัญทั้งนั้น ค่ะ
พี่ว่าก็เป็นหัวใจในการทำงาน
ทีนี้ ที่ผ่านมาปัญหาและอุปสรรคที่ทำให้การขับเคลื่อนทั้งสี่ยุทธศาสตร์นี่นะคะเอ่อ
มีค่ะก็ก็อย่าง
ค่ะ
ในเรื่องของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้วยตัวกรรมการเองเนี่ย
ค่ะ
บอร์ดเนี่ยมาจากทุกภาคส่วน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นองค์กรที่สำคัญที่สุดในจนช่วยผลักดันขับเคลื่อนแล้วก็เกิดประสิทธิภาพไม่ใช่ตัวกรรมการค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวของหน่วยงานของหลักประกันสุขภาพเองคือสำนักงานของหลักประกันสุขภาพเองเอ่อคลัสเตอร์ต่างๆในสำนักงานหลักประกันสุขภาพเองเนี่ยถ้าคลัสเตอร์ไหนมีความเข้มแข็งเราก็จะพบว่ามันเอ่อก็สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้เร็วแต่ถ้าคลัสเตอร์ไหนยังยังขาดความชัดเจนไม่งั้นตัวโครงสร้างภายในของสำนักงานหลักประกันสุขภาพเองต้องมีความชัดเจน
ผลักดันไปได้ ค่ะ ค่ะ อืม
ถึงจะสนับสนุนให้คณะกรรมการควบคุมคุณภาพขับเคลื่อนงานไปได้ดี
ค่ะ
อาจารย์คะถ้าอย่างภาคประชาชนต้องการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมอะค่ะทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพเนี่ยมีกลไกไหนที่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพด้านวิชาชีพพยาบาลแล้วก็ผดุงครรภ์บ้างอะคะ
คือคือพี่มองว่าการมีส่วนร่วมในการในระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยคงต้องมีส่วนร่วมทั้งสองภาคส่วน ตัวประชาชนผู้รับบริการก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ
ค่ะ
ที่จะต้อง เน้นในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการพยาบาลและการผดุงครรภ์เนี่ย ประชาชนเองยังวันนี้นะคะพี่มองว่าความรู้ในเรื่องการส่งเสริมสุขภาพและการสร้างเสริมสุขภาพด้วยตัวเองแล้วก็ในเรื่องของชุมชนในการผลักดันเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยตนเองเนี่ย อาจจะยังน้อย มันทำให้อย่างง่ายๆอย่างเรื่องผดุงครรภ์เนี่ยวันนี้เราพบเด็กที่เป็น ตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเยอะขึ้น ซึ่งเด็กกลุ่มพวกนี้ก็กลายเป็นกลุ่มเสี่ยง หรือคุณแม่ที่อายุเยอะที่มีการตั้งครรภ์ ในวัยสูงอายุก็มีความเสี่ยง หรือวันนี้เราก็จะเจอเด็กคลอดติดไหลเยอะ เพราะว่าปัญหาคือเรื่องของการดูแลสุขภาพที่อาจจะเกินความจำเป็นทำให้เด็กตัวโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็หรือการเข้าถึงบริการว่าควรจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรอันนี้ประชาชนเองคงต้องเข้ามามีส่วน ส่วนหนึ่งคิดว่าภาคประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในตรงนี้ได้คือเรื่องของการให้ข้อมูลเรื่องการดูแลสุขภาพตัวเอง การให้ข้อมูลเรื่องขั้นตอนการเข้ารับบริการ การให้ข้อมูลเรื่อง ศักยภาพของหน่วยบริการต่างๆเนี่ยว่ามีศักยภาพอย่างไรอันนี้ถ้าประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมได้แล้วแต่วันนี้จริงๆอ่ะประชาชนส่วนหนึ่งก็เข้ามาในคณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานคือประชาชนที่มาจากเก้าด้านแต่อาจจะยังน่าจะมีความหลากหลายมากกว่านี้นะคะ
ค่ะ
แต่ประชาชนอีกชุดหนึ่งก็คิดว่าก็คือผู้ให้บริการเองวันนี้ผู้ให้บริการเองเนี่ยก็ยังยังยังมีความรู้เรื่องพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพไม่มากนักคิดว่าผู้ให้บริการเองโดยเฉพาะพยาบาลซึ่งต้องทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นผลัดเช้าเบ็ดดึก นั้นโอกาสในการที่พยาบาลเนี่ยจะรับรู้เรื่องตัว สิทธิประโยชน์หรือตัวกระบวน สิ่งที่ประชาชนพึงจะได้รับเนี่ยหรือสิ่งที่ควรจะได้หรือไม่ควรจะได้เนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยยังค่อนข้างน้อยอะค่ะ
ค่ะ
พูดถึงว่าภาพลักษณ์ของพยาบาลนะอาจารย์กรรณิกาที่ผ่านมาหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยหน้างออะไรต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ ใช้อารมณ์
ในในส่วนของอาจารย์ที่เป็นกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุขด้านนี้เข้าไปมีส่วนเสนอนโยบายแบ่งเบา
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่เจอเกือบทุกโรงพยาบาล
ภาระงานบ้างไหมคะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะ ส่วนหนึ่งที่เราพยายามผลักดันก็คือให้มีเรื่องของศูนย์หลักประกันสุขภาพในหน่วยบริการ
อืม
ซึ่งศูนย์พวกนี้จะรับเรื่องร้องเรียนทั้งโดยตรงทางโทรศัพท์ทั้งกล่องรับความคิดเห็นหรือตัวประชาชน walk in เข้ามาแล้วคนกลุ่มนี้ก็สามารถที่จะสะท้อนข้อมูลกลับไปยังผู้บริหารเพื่อพัฒนาแต่แน่นอนวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่พฤติกรรมบริการยังเป็นปัญหาเยอะสุดอันนี้ก็ต้องยอมรับกับว่าการแก้ไขไม่ง่าย
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะ วันนี้เนี่ยปัญหาหนึ่งของพยาบาลคือจำนวนพยาบาลต่อ workload ในการทำงานที่เขามี workload ค่อนข้างสูง
ค่ะ
จำนวนพยาบาลที่ขาดทำให้พยาบาลเนี่ยต้องขึ้นเวรจำนวนเยอะขึ้น
อืม
ประชาชนที่เข้าถึงบริการง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายมันก็ส่งผลให้ที่เราเห็นสถิตินะคะ
ค่ะ
คือจำนวนคนไข้ที่เข้าสู่โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นคนไข้นอกหรือคนไข้ในที่สูงขึ้น ซึ่งปริมาณคนไข้ที่เยอะขึ้นยังไม่สอดคล้องกับปริมาณคนทำงานเพราะฉะนั้นตัวการที่ที่ที่คนทำงานยังต้องทำงาน
ค่ะ
เยอะกว่าที่ควรจะทำ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความอ่อนล้าหรือคนทำให้เกิด
อืม
เอ่อ
เรื่องคุณภาพการให้บริการนะคะ
จิตใจในการให้บริการอาจจะลดลง แต่แน่นอนเลยค่ะเรื่องนี้ไม่ได้เป็นข้อแก้ตัวที่จะบอกว่าเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
workload เยอะแล้วคุณจะดุได้คุณจะนั่งงอได้มันก็คงต้องมาช่วยกันพัฒนาเรื่องพฤติกรรมบริการที่ทุกหน่วยคิดว่าวันนี้เท่าที่ลงได้เยี่ยมเยียนในหลายๆหน่วยเนี่ยเขาก็มีกระบวนการในการปรับเอาธรรมะเข้ามาบ้าง
อืม ค่ะ อืม
จัดเรื่องสุนทรีสนทนาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
จัดกลุ่มมิตรภาพบำบัดเข้ามาตัวเติมให้กับพยาบาลเพื่อมาช่วยกันอย่างนี้ค่ะ
นะคะอพอได้ฟังข้อมูลจากอาจารย์กรรณิกานะคะก็ทำให้เราเข้าใจสภาพปัญหาของบุคลากรทางด้านบริการสาธารณสุขนะคะโดยเฉพาะวิชาชีพพยาบาลว่าเบื้องหลังการทำงานนะคะที่เราเห็นเบื้องหน้าว่ามีการใช้อารมณ์หรือว่าแสดงสีหน้าท่าทางก็คือ เรื่องของการทำงานหนักที่ที่มันหนักอาจจะหนักเกิน
ค่ะ
เกินกำลังของบุคลากรแต่ละคนเนี่ยนะคะแต่ว่าแต่ละคนก็พยายามทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ทราบมาว่าปัจจุบันจะมีกิจกรรมเรื่องของการเอ่อเรียกว่า
ถูก
สร้างพลังพลังใจในการทำงานกับบุคลากรด้านสาธารณสุขด้วยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ที่ทางสปสช.ขับเคลื่อนด้วยไหมคะอาจารย์คะ
เออตรงนี้เนี่ยยังเห็น การขับเคลื่อนเรื่องกำลังคนหรือเรื่องแรงจูงใจเรื่องคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อไม่มากในในของสปสช.เรียกว่าน้อยมากเลยค่ะเห็นน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเรื่องกำลังคนเนี่ยเป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข
อ่าค่ะ
แต่กระทรวงสาธารณสุขก็มีการขับเคลื่อนผ่านที่เราเรียกว่า Service Plan
ค่ะ
นะคะมีการทำเรื่อง Service Plan และภายใต้ Service Plan ก็มีเรื่องกำลังคนอยู่ในนั้น
อืม
คือตรงนี้คิดว่าสปสช.เองยังมองเรื่องกำลังคนเป็นเรื่อง ที่ไม่ใช่เรื่องของสปสช.แต่เป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขอยู่
ของการบริการ ค่ะ
อาจจะยังแบ่งส่วนกันทำซึ่งคิดว่าถ้าอนาคตสองภาคส่วนนี้สามารถจับมือกันทำงานในการผลักให้เกิดกำลังคนที่สูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีการพัฒนากำลังคนคือสปสช.มีการทำเรื่องการพัฒนากำลังคนเป็นเฉพาะด้าน
อืม
เช่นในเรื่องของการจัดอบรมเรื่อง case manager เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลัก
ค่ะ
คือส่วนใหญ่ไปเติมเต็มเรื่อง know how มากกว่า
อ่า ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะอาจารย์คะอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังทางบ้านไหมคะ
ค่ะก็คิดว่านะคะพี่คิดว่าระบบหลักประกันสุขภาพก็เป็นระบบที่ดีที่ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการโดยไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะประชาชนที่ เอ่อยากจนเนาะแต่ว่าจะทำอย่างไรในการที่จะให้คนที่เข้าถึงบริการเนี่ยเข้าถึงตามความจำเป็นจริงๆไม่เกิดการใช้บริการที่เกินความจำเป็น ซึ่งมันแล้วก็ทำอย่างไรที่จะให้ประชาชนเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองเบื้องต้นก่อน อีกเรื่องหนึ่งที่ยังอยากเห็นการขับเคลื่อนก็คือเรื่องของการที่ท้องถิ่นเข้ามีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพประชาชนที่ยังอยู่ที่บ้านซึ่งเราก็ยังพบว่ามีประชาชนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ติดบ้านติดเตียงเนี่ยยังไม่มีคนดูแลอันนี้จะทำอย่างไรที่จะทำให้
ค่ะ
ระเบียบต่างๆสามารถเอื้ออำนวยให้ท้องถิ่นเข้าไปดูแลตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อีกเรื่องสุดท้ายก็คิดว่าการที่สปสช.ขับเคลื่อนในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ประชาชนได้รับเนี่ยก็ทำให้ประชาชนสามารถได้รับบริการอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะการใช้บริการทั้งภาครัฐและภาคเอกชน แต่สิ่งหนึ่งที่ขณะเดียวกันก็คงเป็นเรื่องที่ท้าทายที่จะให้สปสช.จะทำอย่างไรที่จะประชาชนประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้เรื่องสิทธิและหน้าที่ของประชาชนในการให้บริการขณะเดียวกันผู้ให้บริการเองก็ต้องรู้เรื่องสิทธิและหน้าที่ของตัวเองในการให้บริการเพื่อไม่ให้เพื่อลดข้อร้องเรียนและก็ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์กรรณิกาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ